ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำการใช้งานเครื่องปั่นไฟของ MAXPEED นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น สามพันห้าร้อย เอส ครับ ใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊ส แอล พี จี เลยครับ อันนี้จะเป็นตัวเรื่องโหมดการใช้งานครับถ้าเป็นน้ำมันต้องหมุนมาด้านนี้ถ้าเป็นแก๊สต้องหมุนมาด้านนี้อันนี้เป็น รูเชื่อมต่อของสายแก๊สครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นรีโมทการใช้งานครับ ปุ่มเปิดปิดการใช้งานได้ระยะไกลประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรได้สบายครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม push start ครับเปิดปิดเครื่องครับผม และนี้จะเป็น เอ ซี reset เอาไว้ reset เวลามีไฟเกินอะไรครับไฟเกินระบบมันจะตัดเองแล้วก็กด reset อันนี้เป็น Eco Mode ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานรอบสูงๆเราก็กดไป on ก็ได้ครับเพราะเวลามีรอบมีมีวัตต์เยอะมันจะเร่งให้เองครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ครับ เชื่อมต่อได้เลยครับผม และอันนี้จะเป็นปลั๊กไฟครับ อันนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับสิบหกแอมป์สองช่องครับ มีปลั๊กปิดกันน้ำอันนี้จะเป็นรูไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์ครับเอาไปเชื่อมต่อกับพวกแบตรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคีบไฟใช้งานอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ อันนี้จะเป็นสายกาวครับผม อันนี้จะเป็น parallel ครับ parallel kit เอาไว้เชื่อมต่อกันสองเครื่องเพื่อจะได้แบบวัตต์หรือแอมป์ที่เพิ่มขึ้นครับผม ครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น ฝาถังน้ำมันครับผม ฝาถังน้ำมันจะมีมี on กับ off ครับ on กับ off เอาไว้ปิดแรงดันน้ำมันปิดกลิ่นอะไรเวลาอยู่ในรถเราก็กด off ไปครับกลิ่นจะไม่ออกใช้งานค่อยหมุนมา on อย่างนี้ครับส่วนเรื่องการเติมน้ำมันเครื่องครับ ก่อนการใช้งานก็ต้องแกะออกมาครับผมเพื่อเชื่อมต่อสายแบตแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้จะเป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ครับ จะก็เติมถึงขีดไม้วัดสูงสุดนะครับ น้ำมันเครื่องก็เป็นสังเคราะห์แท้ synthetic นี้จะจะดีกว่าครับผม แล้วก็ขั้นตอนแรกก็คือมันจะเป็นสายแบตตัวนี้ครับเขาจะยังไม่เชื่อมต่อมาให้แล้วก็แกะสายครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายแบตครับ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้นานๆก็เป็นเดือนอะไรครับควรควรถอดถอดออกเพื่อแบตจะได้ไม่หมดครับผม แล้วขั้นตอนที่สองก็คือการเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ไขตรงนี้ออกครับผม แล้วมันจะมีระดับน้ำมันนะครับเราต้องเติมให้มันถึงขีดสุดเนี่ยครับผม ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ลิตรครับ เราจะมีกรวยเติมน้ำมันอย่างนี้ไปให้ครับลูกค้าก็ ใส่แล้วก็เติมน้ำมันได้เลยครับเวลาถ่ายน้ำมันออกก็เหมือนกันครับใส่สายนี้แล้วก็เอียงเอียงเครื่องถ่ายน้ำมันทิ้งครับผมหลังจากเราเติมไปแล้วแล้วก็ถึงขีดนี้แล้ว เราก็ปิดกลับไปครับแล้วก็ปิดฝาแล้วก็สตาร์ทใช้งานได้เลยครับครับหลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ตรงนี้ครับ จะมีตะแกรงกันสิ่งสกปรก หรือว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในถังครับ แล้วก่อนใช้งานเราก็เปิดไปที่ on ครับ เพื่อให้แรงดันในถังระบายออกไปครับผม แล้วก่อนใช้งานเราก็มาเลือกว่าเราจะใช้เชื้อเพลิงอะไรระหว่างน้ำมันกับแก๊ส แอล พี จี ครับ ถ้าเราเติมน้ำมันไปเราก็หมุนมาทางน้ำมัน ตัวนี้จะมีสตาร์ทสามระบบครับจะมีรีโมทแล้วก็มี push start แล้วก็มีดึงสตาร์ทครับ ดึงสตาร์ทได้ครับ แต่นี้เราจะกดปุ่มสตาร์ท กดค้างไปเลยแล้วพอติดแล้วเราก็ปล่อย ก็จะโชว์สถานะครับการใช้งานอันนี้เป็นชั่วโมงการใช้งานอันนี้เป็น ระดับน้ำมันครับอันนี้เป็นโวลต์ที่ออกจากเครื่องครับผมอันนี้เป็นค่ากระแสไฟครับห้าสิบเฮิร์ตซ์อันนี้เป็นโหลดการใช้งานครับตอนนี้เรายังไม่มีการใช้งานก็ยังไม่ขึ้นโหลดการใช้งานการใช้งานของตัวนี้ก็คือสามารถใช้ไฟได้ สามพันห้าร้อย วัตต์เลยครับ ถ้าเกิดเป็นแก๊สมันจะเหลือ สามพันสองร้อย วัตต์ครับผมสามารถเหมาะกับงานพวกเชื่อมพวกก่อสร้างพวกออกแคมป์รถบ้านหรือว่าการเกษตรหรือว่าไปแคมปิ้งอะไรครับมันตอบโจทย์ได้หลายอย่างไฟที่ออกมาก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์สิบหกแอมป์ครับผมสามารถไปใช้ไฟใช้แบบว่าแอร์เคลื่อนที่อะไรเงี้ยได้สบายเลยครับถ้าเกิดว่าจะมีข้อควรระวังก็คือมันโดนน้ำไม่ได้ครับตากฝนไม่ได้โดนละอองฝนอะไรอย่างงี้ได้ครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานนานๆก็คือผมแนะนำให้ถอดสายแบตออกเลยครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตครับผมแล้วก็น้ำมันเครื่องก็ควรเปลี่ยนทุกสองเดือนสามเดือนแล้วแต่การใช้งานว่าเราใช้บ่อยแค่ไหนครับดูแลน้ำมันเครื่องไม่ให้ขาดแล้วก็มันมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรครับผม การใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับหลักๆเพราะว่าเครื่องมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากครับผมใช้งานง่ายครับผม